คุณรักคะเซ็บเดิร์มกับผื่นแพ้เหมือนหรือต่างกันยังไงคะ ต่างกันที่คำว่าผื่นแพ้ แปลว่าจะต้องมีสิ่งกระตุ้นชัดเจนและจับต้องได้ ยกตัวอย่างเช่น แพ้ยุงแพ้มด แพ้เกสรดอกไม้ และเมื่อโดนสิ่งนี้ซ้ำจะต้องเกิดการแพ้เสมอ อาการแพ้ก็อาจจะเป็นผื่นแดง บวมร้อนหรือคัน แต่จะไม่เป็นขุย แต่ถ้าเป็นเซ็บเดิร์มคือผื่นผิวหนังที่อินดี้ที่สุดเท่าที่รักเคยรู้จักมาเลย ที่มาก็ไม่ชัดตัวที่กระตุ้นให้เกิดเซ็บเดิร์มก็จับต้องไม่ได้ อาจจะภูมิตกอากาศไม่ดี ฝุ่นเยอะเจอคลอรีน นอนน้อย และที่สำคัญอาการขุยจะเด่นมากในเซ็บเดิร์มสิ่งกระตุ้นพวกเนี้ยบางครั้งเจอก็เป็น บางครั้งเจอก็ไม่เป็น แล้วก็ไม่มีการอักเสบบวมแดงบนผิวด้วย ซึ่งวิธีแก้ผื่นแพ้ไม่ยากเลยก็ให้เลี่ยงสิ่งที่แพ้แล้วก็ทานยาแก้แพ้ แต่ถ้าเป็นเซ็บเดิร์มให้เน้นการรักษาสุขภาพ แล้วทาสกินแคร์เสริมความแข็งแรงผิวอย่างสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้จังหวะที่เราภูมิตกหรือว่าเจอสิ่งกระตุ้นที่เราคาดไม่ถึง การขุยหรือว่าอาการเซ็บเดิร์มจะได้ไม่ต้องกำเริบหนักมากนะคะ